นะนำตัวหน่อยครับอ่ะคนแรกเลย
สวัสดีค่ะ และบิดนามีนะคะ
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ และบิดดีดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
และบิดเรสค่ะ
เฮ้ยอันนี้เลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> อะไรนะ
และบิดกิ๊กค่ะ
โอ้ยอันนี้เจอบ่อยมากเลยอ่ะชื่ออะไรครับ
และบิดเกอร์หมุมหญิง
เหรอก็เป็นปี
2017 ค่ะ
อุ้ย ทำไมนานนานแต่ยังหน้าเด็กอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ
ครับไม่เบื่อครับแล้ววันนี้ ว่าผลจะเป็นยังไงครับ
วันนี้เราก็เปิดบ้านแมตช์แรกนะคะก็ชนะแน่นอนค่ะ
ตื่น อ่ะ แน่นอนเนาะ เอ๊ะอะไรครับ เอามาด้วยตายเลยโห มาจอดรถโลตัสครับนี่ครับจอดอยู่ตรงนู้นเดินมาแล้วทีนี้เข้าไปในบีจีแล้วครับเราไม่มีที่จอด มีเหมือนกันแต่ดูแล้วน่าจะเยอะก็เลยมาจอดที่โลตัสครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปสนามครับ นี่ครับภาพบรรยากาศครับ คนเยอะมากวันนี้ เนี่ย บ่าเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปครับ นี่ครับดูบรรยากาศครับรถจอดบาน นี่ครับบรรยากาศ นี่ซ้ายมือก็แรบบิดบาร์ครับ ข้างหน้าก็คือสนามนะครับบีจี ปทุมยูไนเต็ดอ้าวโอ้โห รถเชียร์ทีมอะไรกันนะครับไม่ใส่เสื้อมา เดี๋ยวตีกำลังมาทีนี้มันโทรหาพี่ 3-4 รอบอะ โอเคเดี๋ยวไปเชียร์กันนะครับ
ได้พี่อยู่ฝั่งนี้
สวัสดีครับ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 อันนี้บีจีกันหมดเลยอะ
ไม่เคยเจอเลยเนี่ย
นี่โอ้โห นี่ธรรมศาสตร์คลองหลวง ทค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  อันนี้เชียร์รุ่นแรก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  เชียร์ตั้งแต่ยังไม่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะจนตอนนี้ใหญ่โตมโหฬาร
หมายถึงตำแหน่งเหรอ
โอเคครับวันนี้ว่าผลจะเป็นยังไงเวลานั้นไม่ค่อยอยากจะถาม
ยิง3จัดไป
พูดเป็นเล่นอัดอั้น ฮะ
ยิง3ไม่เข้าเลย
โอเคเดี๋ยวมาดู อะไรอ่ะกูเชียร์อะไรผมยังไม่อ่านเลย อะไรวะกูนี่เฮ้ยบีจีเชียร์บีจีไงอ๋อแล้ววันนี้ผลจะเป็นไงครับ
อะไรฮะ
วันนี้ผล
หวานเจี๊ยบ2 เม็ดเหรอ
สวัสดีครับพี่มนต์โอ้ไม่เจอเลยโอเคหวานเจี๊ยบกี่เม็ดนะ2 เม็ด
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ2 เม็ด
วันนี้จะมาเจี๊ยบ2 เม็ดครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูกันเนาะ
ครับผม
ครับ นี่คือภาพบรรยากาศในเลบิดบาร์ครับ นี่ครับ ว้าวคนเต็มเลยวันนี้ นี่คือภาพบรรยากาศครับ อันนี้อยู่ใน บริษัทบางกอกกล๊าสครับนี่สนามครับ นี่ครับ นี่ก็ บรรยากาศ แฟนบอลครับบีจี ครับ สวัสดีครับโอ้โหตายเลย อะไรนะครับมีแฟนแล้วอ๋อโสด
บอลเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
โอเคครับแนะนำตัวหน่อยครับอ่ะคนแรกเลย
สวัสดีค่ะและบิดนามีนะคะ
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะและบิดบีค่ะสวัสดีค่ะและบิดเกสค่ะ
ครับ เฮ้ยอันนี้เลย
สวัสดีค่ะ
อะไรนะ
และบิดกิ๊ก
โอ้ยอันนี้เจอบ่อยมากเลยอ่ะ โอเคครับวันนี้ฝากความอันนี้ฝากอะไรเนี่ยข้อ กำลังใจหน่อย อ่ะ
กำลังใจอยู่ตรงนี้เต็มเปี่ยมแล้วก็อยู่กับแฟนบอลเต็มเปี่ยมทีมเราก็จะเต็มที่ค่ะ
โอเคเพราะพี่ไม่ให้ไอเนี่ยทายผลแล้วเดี๋ยวแพ้ ชนะอ่ะครับฝากหน่อยครับฝากแฟน
ฝากทุกคนนะคะเชียร์ BGPU กันเยอะๆด้วยนะคะ
ครับ
มีโอกาสก็แวะมาหาพวกเราที่สนามได้ค่ะ
ครับ
ค่ะและบิดเกิร์ลทุกคนนะคะรอพี่ๆมาที่สนามอยู่นะคะวันนี้นะคะรับรองค่ะ3 แต้มกลับบ้านแน่นอนค่ะ
ตามนั้นครับ
รับรองว่าบอลที่ BG Stadium นะคะสนุกสนานแน่นอนค่ะที่สำคัญมีแล้วบิดน่ารักน่ารักนะคะมาคอย support แล้วก็ดูแลพี่แฟนคลับแบบเต็มที่เลยค่ะ
ครับวันนี้เหล่าและปิดนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับ สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
และบิดเกิร์ล
เหรอก็เป็นปี
2017ค่ะ
อุ้ย ทำไมนานนานแต่ยังหน้าเด็กอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงครับ
เอาไปเลย3-0ค่ะ
3-0แล้วประจวบ <laughs> แล้วมีชอบใครเป็นพิเศษป่ะครับ
เจชนาทิพย์
โอเคโหมีแต่คนพูดอย่างเงี้ยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับเอาประจวบพี่ไม่ไปเชียร์ประจวบเหรอ
นู่นประจวบด้วย
ไหนประจวบเหรอ
ไหนอ่ะ
อ่ะพี่ติ๊กแล้ววันนี้ ไม่ต้องทายดีกว่า
ไม่ทายแล้ว
ไม่ทายแล้ว
พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบอ่ะพี่เจี๊ยบอ่ะเฮ้ยนี่คนประจวบมาเนี่ย พี่เจี๊ยบว่าไง
ว่า 2-0
2-0
2-0พอ
เรานะไม่ใช่เขานะ
เราที่
โอเคขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะและพี่การ์ตูนค่ะ
อันนี้เจอบ่อยเนาะ
ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อนะ
ครับไม่เบื่อครับแล้ววันนี้ ว่าผลจะเป็นยังไงครับ
วันนี้เราก็เปิดบ้านแมตช์แรกนะคะ
กระเจิญ
ก็ชนะแน่นอนค่ะ
แน่นอนเนาะโอเคครับมาดูว่าให้บอกแค่ชนะพอละไม่ต้องบอกทายสกอร์ละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันเดี๋ยวครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาเชียร์ใครครับคนเดียว
บีจีปทุมมากับแฟน
<laughs> อ๋อแหมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเบิร์ดครับ
ชื่อเบิร์ดนะครับพี่
ชื่อเบิร์ดครับ
มาจากประจวบเลยตรงเลยป่ะครับแล้วว่าวันนี้มีความรู้สึกไงครับมาเยือนสนามบีจี
ใช่ครับ อ่า
มาบ่อยป่ะพี่มากี่ครั้งละ
มาทุกปีครับ
โหสุดยอดเลยครับ
มาตลอดครับ
โหแต่เสื้อสวยนะ
<laughs>
<laughs> แล้วว่าผลจะเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าน่าจะ1-1ครับ
ยังไงก็ไม่มีแพ้
ไม่มีแพ้
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันยังไงก็โค้ชโอ่งนะ
ใช่ใช่
<laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโบครับผม
โบมาจากไหนครับมา
มาจากอยุธยาครับ
โอ้ยใกล้ๆแต่เป็นคนประจวบ
ใช่แม่เป็นคนประจวบครับ
ครับแล้วว่าผลจะเป็นยังไงครับอย่าบอกว่าชนะนะ
อ๋อผมเน้นเสมอก่อน
ได้โอ้โหฟินๆนะเข้าใจพูดมากเลยนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับยินดีต้อนรับครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแมวเหมียวค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเปาครับ
ครับวันนี้ อันนี้มาจากไหนครับพี่มาจากไหนกัน
อันนี้เราบินตรงมาจากไต้หวันเลยค่ะ เพราะน้องกลับมาจากแข่งบอลในนามของพีทีประจวบ
ฮะ อ๋อ
FC
อ๋อเป็นเยาวชนเป็น
Academy ค่ะ
academy นะครับอ๋อ
ใช่ค่ะเป็น พีทีประจวบFC Academy BKK ที่ปทุมค่ะ
อ๋อแล้วเป็นคนประจวบด้วยป่ะครับ
น้องเป็นคนกรุงเทพค่ะ แต่ว่าน้องมาอยู่
อ๋อ ประจวบ
ใช่ค่ะน้องเขาติดใช่
อ๋อแต่พี่ก็เลยเชียร์ประจวบไปโดยอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ เพราะน้องเขาอยู่พีทีประจวบอยู่แล้วค่ะ
ได้แล้วว่าผลจะเป็นไงครับ
ก็หวังว่าคงจะได้เพราะนี่เขาเพิ่งไปได้แชมป์ที่ไต้หวันมา
โอ้สุดยอดเลยครับ
นี่ค่ะ น้องเขาไปแข่งเอ็ม
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอให้เติมทีมชาติด้วยชุดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วยังไงโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวยังไงเจอกันพี่ขอบคุณครับ
เต็มที่ค่ะเรา
ไม่ต้องถามสกอร์ละ
แล้วก็เรายินดีค่ะ
<laughs> โอเค ครับ
นี่ชนะญี่ปุ่นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราชนะบี
ได้ครับโอเคครับครับสวัสดี ฟัง W ใช่ไหมครับน้องโดม ฮะ
แล้ว
เฮ้ย เล็บปิดมาเยอะทำไมไม่ใส่เสื้อมาล่ะ
สกินเสื้ออยู่
โอ้โหจริงอ่ะ
จริงจริง
โอเคนี่คือภาพบรรยากาศครับ นี่ก็ W อะไรวะอันนี้ W1 เนาะ เดี๋ยว W1 อันนี้ W1 นี่ W1 โอเคครับ ส่วน W3 อยู่นู่นอันนี้ VIP ก็ขึ้นไปข้างบนเนาะแต่ของเราก็ จะไป S1 ใช่ป่ะ ว่าไงครับ
เอาบัตรไปดิ
โจจะมีอะไรล่ะ
เอาบัตรเบียร์เอาบัต
สวัสดีครับปอมาเชียร์ประจวบใช่ป่ะ
รเบียร์ไป บัตรเบียร์ไปดิ
มาเอาไม่ไปเชียร์บุรีรัมย์อ่ะ
อ๋อนี่ไม่มีเตะ
อ๋อบรรยากาศครับว่าไง
โอ้โหมึงมาเลยเนี่ย
ใช่เพิ่งมาไม่ใช่มานานมาชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ไปหาถ่ายอ่ะ
อ๋อ
วันนี้ผลจะเป็นไงครับโอ้เสื้อแดงเลยหน้าใสเลย
ชนะดิครับ
หน้าใสเลยนะเสื้อแดง
ของไม่อุ่น
โอเค
ปีกไม่มัน
โอเค
ส่งรูปไปให้แล้วในนั้นอ่ะ
ได้เดี๋ยวเจอกัน
ที่นั่ง
นี่คือภาพบรรยากาศ คุณไม่มีสิทธิ์นั้นเพราะคุณไม่ยอมใส่เสื้อมา <laughs> โอ้แบบลงทุนเตอะโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ข้างบน เดี๋ยวผมไปเบิกบัตรก่อนเนี่ยทำร่วงเลย สวัสดีครับจำได้เปล่า
จำได้
แล้วพ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่ในสนาม
<laughs> พ่ออยู่ไหนเอ่ย
สนาม
เอาวันนี้มาเชียร์อะไรเนี่ยแล้วเขาจะให้ขึ้นเหรอเนี่ย <laughs> โอเคโอเค ว่าผลจะเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ว่าเอาใส่ไปเชียร์
แต่ นี่ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนบอลบีจีครับสามแต้มสามแต้ม สามแต้มครับว่า ผลเท่าไหร่ นึกนานนึกนาน <laughs> ผลเท่าไหร่ครับว่าผลเท่าไหร่ครับ <laughs> ผลเท่าไหร่ครับ โอเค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 อะไรนะครับบอกไม่ถูกเลยแพนไม่เร็วไม่ได้เตรียมตัวโอเคครับนี่คือแฟนอันนี้คือบรรยากาศครับแฟนบอลบีจีครับนี่ครับ สวัสดีครับโอ้ แนะนำนะครับกลุ่มนี้กลุ่มอะไรครับ
ครับกลุ่มนักลงทุนครับ
กลุ่มโอเคกลุ่มนักลงทุนโอเคกระต่ายลงทุนครับ
กระต่ายไม้จันครับ
กระต่ายไม้ท่านครับนักลงทุนกระต่ายลงทุนกระต่ายตัวนี้ชอบลงทุนครับ
ดูนะที่ลงในสนาม
เป็นไงบ้าง
โอเคโอเคโอเคขอให้กิจกรรมแบบนี้ดีๆแล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆ
โอเคนี่ภาพบรรยากาศครับ คนเยอะมากครับ นั่นคนเยอะครับอันนี้ S1 ครับที่ผมจะขึ้นไป นี่เอาบัตรครับนี่ตัวปีครับเข้าด้านนี้ได้เลยครับ ของพี่สแกนถูกป่ะครับเห็นปะติดเลยทีเดียว โอ้โหลบแน่เลยสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลย
เรื่องสามแต้มครับพี่โอ
ใช่ใครยิงใครยิง
ชนะทิพย์ต้องหนึ่งในนั้นครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
แล้ววันนี้ครับพี่อ่ำก็เป็นแขกพิเศษ
พี่อ่ำเหรอ
ครับที่มาร่วมสนุกกับเรา
พี่อ่ำครับโอเคครับ วันนี้พี่อ่ำมาครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้พี่อ่ำอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวครับน้อง โอเค อ่ำ แต้ม เอ้ยโอเคเดี๋ยวเจอกัน3แต้มนิวคาสเซิลก็ต้อง3บีจีก็ต้อง3 ออกโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวสวัสดีจ้าเดี๋ยวพี่ไปอุทัยด้วยนะ
ไปไหนนะ
อุทัย
รถออกตี 4
เฮ้ยดีเด้ไปเดี๋ยวมานอนแถวนี้เลยถ้าออกตี 4เดี๋ยวมานอนที่นี่เลย เอ้าเฮ้ยเขามีเนี่ยทำไมพี่ไม่เห็นอ่ะ
โอ้โห เขาเสร็จไปนานแล้วเขามีบรรยากาศตอนตีธงอะพ่อเอ้ย
อุ้ยโอ้โหมืออาชีพมาเนี่ยดูกล้องเนี่ย โอ้บีจีครับดูครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับอันนี้ N1 ครับโอเคไหมครับอันนี้ N1 แล้วนี่ก็ในสนามครับกำลังมี อะไรกันก็ไม่รู้โอเคเพราะผมเพิ่งขึ้นมาถึงครับโอเคอันนี้ก็บีจีปทุมครับรับการมาเยือนของประจวบครับ ดีครับโอ้โหมืออาชีพนี่ครับ นี่รอนักเตะออกครับ นี่ก็โซน W ครับนู่นครับ นู่นก็เหล่าแฟนบอลครับเอาธงใหญ่ไปกลางสนาม
บีจีปทุมยูไนเต็ด
วันนี้ผลเท่าไหร่ครับดูแล้ว
ทุกท่านครับโปรดยืนตรง
2-0 นะครับโอเค นี่ครับบรรยากาศในสนามครับ แล้วครับบีจีเสื้อน้ำเงินครับ สวัสดีครับ เขาใส่น้ำเงินกันใส่ขาว นี่เหมือนไม่ลุ่งเลยดูเนี่ยเหมือนป๋าบัตรเลยป๋าวันนี้ อะไรนะ แหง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  สีน้ำเงินให้ขอนแก่นเดี๋ยวไปซื้อใหม่ ป๋านี่แน่นอนจริง วิกระต่าย เนี่ยอยู่ตัวกระต่ายนะ อะไรคุณทำอะไรคุณทำอะไร อันนี้แล้วเป็นแม่ บอลไม่ต้องสนใจแล้ววันนี้บอลไม่ต้องสนใจถ่าย ใช่วันนี้บอลไม่ต้องสนใจถ่ายสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับไม่บอลไม่ต้องสนใจถ่ายแล้วนะ ผมมาถ่ายอันนี้ก็แล้วเป็น เราต้องติดจีบตากล้องเป็นไงน่ารักป่ะน่ารักป่ะนี่อันนี้น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าก็ใส่แก้วนี่เนาะ ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับชื่อน้องอะไรครับ ฮะ อ๋อโอเควันนี้ใส่เสื้อสวยไว้เอกแน่นอนอ่ะเอกใส่เสื้อสวยเนี่ยเอ้ยวันอาทิตย์โหเสียดาย ยิง โอ้ ทำไมเหรอ
โดนเข้าอ่ะ
ใครโดน
ไอ้เบอร์14เบอร์14
เบอร์14โดนเหรอ โดนครับโดนเข้าหนักครับเบอร์14ชาวต่างชาติ โดนอะไรเป้พี่วัดอันนี้โดนอะไร โดน
เข้าบอลกัน
เข้าบอลกันตอนนี้ประจวบว่าน่าจะเข้าหนักขึ้นนะ เวลา1 นาทีครับ เว้ยเกือบไปนะ
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่ฟาว
เหลืองว่าเหลืองว่า
ดึงแล้ว
ทำไมอ่ะ
โดนแขนเราอ่ะ
เหรอ
แต่ว่าเรามันไม่ได้กางออก
ได้ป่ะ
โดนมาอย่างเงี้ย
ไม่ได้เหรอ
มันดู
อ๋อโนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอะไรนะกล้องทำไมนะ
ไฮเดฟระดับ
เนี่ยครับเอาหมดพอดีเลย
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดและพีทีประจวบเอฟซียังคงเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ
เสมอกันอยู่ครับ0-0วิต้า มาแล้วสารัตมาแล้วนี่สารัตอยู่เย็นครับโบกมือ จักรพันธ์
เราต้อนรับกรรมการหน่อยดีกว่า
ท่าเหมือนไอ้อุ้มเป๊ะเลย
ไหนอ่ะ
ท่าเหมือนอุ้มเป๊ะเลย
อันนี้ครับสารัต
เหมือนเลยเห็นไหม ท่า เราเดินทหาร ไอ้อุ้มมันทำเหมือนมากเลย
อันนี้เจครับเจ พี่วัดพี่วัดเจเจเจ สามโลกสามโลกข้างหลัง สวัสดีจ้าน้องของขวัญจำได้ไหม โอเคครับวันนี้ผลจะเท่าไหร่ดูแล้วของขวัญว่าผลเท่าไหร่ 2-0นะเดี๋ยวมาดูกันนะโอเคครับบรรยากาศพักครึ่งครับอันนี้แฟนบอลก็ลงมาข้างล่างกันครับ นี่ก็บูธครับ ขายน้ำครับขายของกินครับ คนเยอะมากเลย นี่ครับ บีจีก็ต้องสแกนอย่างเดียวครับใช้เงินสดไม่ได้ใช่ป่ะเจ๊ คือ BG เรานี่สแกนเดียวใช้เงินสดไม่ได้
แต่เราโชคดีค่ะ
เรามีคูปองแน่นอนนี่ดูพี่กรณ์พี่กรณ์โอ้โห โลกมากกินคนเดียวไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวพาเข้าไปดูในช็อป BG ครับ นี่ติดไปครับติดเบอร์ นี่ครับ ว้าว วันนี้คนเยอะครับ นี่ครับแฟนบอลครับ ว้าว มีเสื้อ BG ครับ คนเยอะเลยอ่ะ คนเยอะมากครับบอกเลย คนเยอะครับวันนี้ อะไรนะ
ครึ่งหลังสู้หน่อย
ได้เดี๋ยวไปเอาเสื้อด้วย ครึ่งหลังขอเจยิงหน่อยใช่ป่ะ
ใช่ขอเจยิงหน่อย
ใครยิงก็ได้ตอนนี้ใช่ป่ะ
ใช่เลย
เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันนะเจนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันสิ
มากเลย และผู้โชคดีค่ะได้ gift set จากทางโควิดนั่นก็คือคุณ
แวบน้ำของเราจะเป็นยังไงบ้าง
รออีกประมาณสัก15 นาที
ไม่เหมือนราชมังเนี่ย
ไม่เหมือนครับ
โอเคครับ อันนี้ฝนตกครับ
ลงไม่ได้
นี่ครับพอฝนตกก็แอบกันบานเลยครับ ฝนตกครับ กองเชียร์เราก็ยังเชียร์กันอยู่ ยังไม่เริ่มครับไม่รู้รออะไรมาแล้วกันครึ่งหลังเริ่มแล้วครับโอเค เดี๋ยวคราวนี้เราสบายแล้วพี่เพราะว่าโอ้โหมายิงฝั่งเราแล้วคราวนี้เข้าแน่นอน
พีทีประจวบเอฟซีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น หมายเลข31ปฐมพงษ์เหลืองสกุลออกหมายเลข6นพพลพลคำ
ครับผมก็มาหลบฝนครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับมาหลบกับพี่ๆครับโอเค ในวันที่ฝนตกครับก็ต้องหลบฝนใช่ไหมพี่ โอเค
ยังเชียร์กันอยู่
ยังเชียร์อยู่ครับไม่ยอมแพ้ครับไม่ยอมแพ้ครับดูครับข้างหลังนี่ครับ ครับตอนนี้ก็ใส่ ละกันฝนไม่กลัวละไม่กลัวละใช่ไหมครับโอเคครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
บีเจ
บีเจครับโอเค
2-0
2-0เดี๋ยวมาดูกัน นี่บรรยากาศครับใครยิงอ่ะ
ไอตัวนี้ดูมั่นใจมาก
จักรพันธ์เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อตัวเบอร์14นะครับ
เขาชื่ออะไร
โอ้ย
อุ้ย เฮ้ยค่าบอลหนัก
ตัวคอสตาริก้านะ
ค่าบอลหนัก
หลุดแล้ว ฝั่งนี้
ไม่ต้องกลัวเลยครับเหมือนรู้เลยนะมีร่ม <laughs> นี่ครับภาพบรรยากาศ ในสนามครับ ถ้ามองไปตอนอัฒจันทร์กำลังสร้างใหม่ก็จะเห็นเคนอยู่ตัวใหญ่ตัวเดียวแล้วนอกนั้นก็มองไม่รู้เรื่องเพราะว่าถูกกำแพงบัง <laughs> เลยครับฝั่งโน้นครับที่จะก่อสร้าง
รอดไปก่อสร้างอะไรทีวีรอด
ฝั่ง อัฒจันทร์อาจารย์ โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมายเลข25ปวีณ์ จันทเทวีออก หมายเลข14ธีรวัฒน์อากธรรมลงไปเล่นแทน
เจครับเจ18 14ต่อรัฐครับ
ยิงไกลหน่อย เอาสองแล้ว
ฟ้าแลบเว้ย
เปิดเลย
วิน่าเข้าอ่ะ โคตรน่าเข้ามากเลยอ่ะ เอาละครับตอนนี้บีจี บุกหนักแล้วครับ หนักหรือหนัก หนักหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่อยากให้บุกหนักๆไอ้เบอร์4ชื่ออะไรป๊อป อันนี้แพทริกครับเบอร์77ครับ เอาไงวะแพทริกกูเอาไงวะ เอาไงวะเฮ้ยเยอะเกินป่ะ โอ้โหแอนเปล่า เฮ้ยแอมอะไรเนี่ยโหดูโค้ชแอมครับโค้ชแอมเดี๋ยวส่งให้ดูครับ นี่แอม
170 ท่านครับ
ไป270ท่านครับ บีจี อันนี้ครับอันนี้กลุ่มอะไรครับอันนี้กลุ่มอะไรครับอันนี้กลุ่มอะไรครับกลุ่มอะไรครับ อะไรนะครับ อ๋อโอเคครับ
ผู้จัดการโตครับผู้จัดการโต
โอเคครับ อันนี้โอเคครับ บีจี บีจี โอเค ไม่ได้เจอดูน่ารักเดี๋ยว เก่งครับเก่งครับ กระต่ายกระต่าย เรียกอะไรเรียกอะไร อันนี้พ่อกระต่ายครับ พ่อกระต่ายเหรอ ทำไมผมเพิ่งเห็นเจนิสอ่ะ ทำไมเจนิสเพิ่งมา เจนิสเจอกันครึ่งหลัง เป็ดครับ และเป็นกี่คนนะ24ใช่ป่ะ เรียนนั้นเป็นเกิร์ครับ ครับ น้องครับ ขอได้ครับ ครับ ไล่น้องครับ เข้าแล้ว ได้ครับเย้ เย้ ครับโอ้ครับขอบคุณครับ ครับน้องครับ การ์ตูนครับอ้าว โอ้ยครับ ครับ น้องครับขอได้ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ใจครับบ๊ายบายครับ น้องครับทีหนึ่งทีหนึ่งอ่ะ โอ้น้องครับ มาตลอดเลยไล่ไม่หมด ขอครับ อันไหนครับ เก๊กอันไหนครับ เอามาด้วยได้เลยเช็คใบแดงครับใบแดงฝั่งไหน
ฝั่งเราดิ
ใครโดนอ่ะโอ้ใบแดงใครโดนอ่ะ จักรพันธ์เหรอโอเค จักรพันธ์ครับโดนใบแดง
หลัง7 นาที
หมด7 นาทีครับ7 นาที ถ้าชนะเราเจไม่อยู่นี่หายเลย มาแล้วครับกองเชียร์ครับ สารัตอยู่ดึกครับเตะมุม หมดเวลาครับหมดเวลาการแข่งขันครับ บีจีก็เสมอไป0-0เสมอประจวบครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
นี่คือภาพบรรยากาศ
บีจีปทุมยูไนเต็ดและพีทีประจวบเอฟซีเสมอกันไปที่0-0ครับ
win-win กันไปโค้ชโอ่งครับโค้ชโอ่งโค้ชแอมครับโค้ชเก่าเราที่พาแชมป์มา win-win กันไปโอเคทำไมนะกรรมการอะไรนะ
ทีมนะครับ
โอเคครับอันนั้นฝั่งกองเชียร์ ประจวบครับโอเคเดี๋ยวเจอกันนัดหน้าครับครับนักเตะบีจีก็ เดินไปขอบคุณแฟนบอล ฝั่งเอเครับ อันนี้นักเตะครับ นักเตะประจวบเดินมาขอบคุณครับแฟนบอล เรา นี่ครับนักเตะประจวบครับ นักเตะบีจีครับเดินมาขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนบอล โอเครับ อันนี้นักเตะครับเดินมาขอบคุณแฟนบอลเราครับ นี่ก็จบการแข่งขันครับเสมอกันไปบีจีก็เสมอประจวบเอฟซีไป0-0ครับอันนี้คือภาพบรรยากาศครับอันนี้ใช่ป่ะในวันนี้ก็คือภาพบรรยากาศนะรอ
รอรับนักเตะ
อันนี้ก็คือรถบัสประจวบครับต่อพิฆาตรอรับนักเตะนะแล้วเดี๋ยวงวดหน้าเรามาเจอกันนะเราไปไหนกัน
ไปเยือนอุทัยนั้นหน้า
เพราะเราไม่พร้อมที่จะไปเซี่ยงไฮ้
ใช่ใช่
เราเจอกันที่อุทัยธานีครับเดี๋ยวเราไปเยือนอุทัยธานีกันครับโอเคครับครับไปละเจอกัน นี่ครับ รถบัสครับ รอนักเตะของ สอบท่าประจวบครับ